ท่านผู้ชมครับหลายๆคนมีคำถามส่งเข้ามานะครับแล้วก็อยากจะได้คำตอบว่าจริงๆแล้วลูก Chip กับลูก pitch สองคำนี้เนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันก็คือ ง่ายๆคอนเซปต์คร่าวๆนะครับ Chip คือ ลูกที่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็คือ maximum ground time minimum air time ก็คือเราต้องการจะตีลูกให้อยู่ในอากาศน้อยที่สุดแล้วให้ลูกอยู่บนพื้นเร็วที่สุดก็คืออีกในความหมายหนึ่งก็คือให้ลูกตกเร็วที่สุดแล้วในทางกลับกันก็คือวิ่งให้มากกว่า ส่วนลูก pitch ก็คือตรงกันข้ามนะครับก็คือmaximum air time แล้วก็ minimum ground time ก็คือเราต้องการจะโยนลูกขึ้นไปให้สูงกว่าแล้วก็ตกแล้วก็วิ่งซึมเข้าไปน้อยกว่านั่นเองนะครับนั่นก็คือความแตกต่างกันของลูก Chip กับลูก pitch วันนี้ผมจะมาเน้นในเรื่องของลูก Chip ก่อนแล้วกัน มีเรื่องตลกเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก็คือตอนสมัยที่ไป take lesson อยู่ที่อเมริกานะครับผมก็มีปัญหาเกี่ยวกับการ Chip ก็เลยถือเวจไปอันหนึ่งเป็นตอนนั้นเป็น loft 58 นะครับแล้วก็ถือไปหาอาจารย์แล้วก็บอกว่าผม I มีปัญหาเรื่อง Chip อยากจะให้ you ช่วยสอนหน่อยนะครับอาจารย์เขาบอกว่า you มีปัญหาอะไรผมก็บอกว่าผม Chip ไม่แน่นอนนะครับอาจารย์ก็ถามต่อว่าแล้วคุณหยิบเหล็กมากี่อันผมก็บอกผมหยิบ58มาอันเดียว อาจารย์บอกว่านั่นแหละคือปัญหาของคุณเพราะว่าจริงๆแล้วการ Chip มันไม่ได้ใช้ได้เพียงเหล็กอันเดียวนะครับจริงๆการ Chip เนี่ยใช้ได้เกือบทั้งถุงเลยใช้ได้ถึงเหล็ก4ใช้ได้ถึงไฮบริดใช้ได้ถึงไม้3ด้วยซ้ำไป driver จะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ Basic คร่าวๆแล้วกันของการ Chip ก็คือเป็นการเคลื่อนที่เป็น unit เดียวโดยที่เราจะไม่มีการใช้ข้อมือมากนักนะครับก็คือในแง่ทางกลับกันก็คือผมจะ นี่ครับ สังเกต มือแล้วก็แขนของผมนะครับจะค่อนข้างเคลื่อนที่ไปในตำแหน่งเดียวกันเพราะว่าผมต้องการให้ลูกตกเร็วที่สุดนะครับแล้วก็วิ่งไปในพื้น ได้นานกว่าในลูกของการ pitch นะครับถ้า pitch ผมจะมีการหักข้อมือ hinge ขึ้นนะครับเพื่อต้องการแรงตรงนี้ในการทำให้ลูกลอยออกไปได้มากกว่านะครับ มาเริ่มดูในเรื่องของ basic การ Chip กันเลยนะครับในเรื่องของตำแหน่งลูก ผมจะวางตำแหน่งลูกไว้ทางค่อนข้างเท้าขวานะครับประมาณเท้า ถ้าดูจากกล้องตัวนี้นะครับจะเห็นเลยครับว่าอยู่ตรงช่วงบริเวณปลายเท้าขวาลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างคล้ายๆคล้ายๆ basic ที่ผมเคยพูดไปในเรื่องของการ take away นะครับหน้าไม้จะต้องนำหน้ามือเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่หน้าไม้หักเข้ามาข้างในอย่างนี้ไม่ใช่นะครับพยายามรักษาหน้าไม้ให้เคลื่อนที่ในแนวของมันนะครับแล้วก็มือก็เคลื่อนที่ในแนวของมือนะครับผมจะขึ้นสั้นๆแค่ประมาณ ถ้าเห็นแขนซ้ายของผมนะครับเป็นประมาณเข็มนาฬิกาแขนซ้ายผมเนี่ยจะไม่เกิน8โมงแน่นอนนะครับลักษณะนี้ นะครับ นี่คือเป็นเข็มนาฬิกาเมื่อลูก Golf ในตำแหน่งนี้เนี่ยแขนซ้ายผมคือ6โมงเย็นเนี่ยนะครับแขนซ้ายผมจะเคลื่อนที่นิดเดียวนะครับแล้วในทางกลับกันก็ เคลื่อนที่ไปอยู่ประมาณ4โมงนะครับ ในลักษณะนี้แขนซ้าย นี่คือลูกของการ Chip นะครับผมตอนนี้ใช้ loft 59 อยู่เราลองดูกันนะครับ สังเกตดูว่าลูกผมตกเร็วมาก ตกแค่ตรงนี้ห่างแค่ประมาณ 3 หลาเท่านั้นเองนี่ครับ39 ลูกผมตกแค่ตรงนี้เอง แต่สังเกตว่าผมใช้ loft 59 เนี่ย ลูก Golf ผมไปแค่ครึ่งทางถึงธงสีน้ำเงินนี่เอง วิธีเดียวกันเลยนะครับ ที่ง่ายที่สุดผมจะเคลื่อนที่เหมือนเดิมเลย แต่เป็นการ Chip เหมือนเดิม จากที่ใช้ loft 59 เนี่ยลองดูผมจะเปลี่ยนมา แล้วก็ใช้เป็น loft 55 แทนนะครับ เคลื่อนที่ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ใช้ตำแหน่งลูกไว้อยู่ตรงปลายเท้าขวานะครับ ขึ้นมาตรงประมาณ 8 โมงลงไปตรงประมาณ 4 โมงนะครับสำหรับแขนซ้าย สังเกตว่าลูก Golf คุณจะไปได้ไกลขึ้นนะครับ ในทางกลับกันลูกนี้ก็ยังสั้นอยู่นิดนึงนะฮะถ้าผมเปลี่ยนเหล็กมาอีกหนึ่งเหล็กนะครับ มาคราวนี้เป็น loft 51 ละนะครับเคลื่อนที่ทุกอย่างเหมือนเดิม จะสังเกตว่าลูกนี้ไปชนกับลูกที่เมื่อสักครู่นะครับ ลองอีกลูกหนึ่ง จะสังเกตว่าลูกมันจะวิ่งได้ไกลกว่า นี่ครับลูกมันจะไปได้ไกลขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายๆในการ Chip ก็คือเราเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าเราเปลี่ยนเหล็ก ถ้าผมใช้เหล็ก 7 มันอาจจะต้องใช้การฝึกซ้อมนิดนึงนะครับในแง่ของการจำผมต้องการใช้เหล็ก 7 เหมือนเดิมให้ต้องการลูกตกที่เดียวกันเลยนะครับ แต่ลูกนี้จะวิ่งไกลกว่าตามเซนส์นะครับ ในเมื่อเหล็กหน้าตั้งขึ้นนะครับ ลูกก็จะวิ่งไกลกว่า เคลื่อนที่ทุกอย่างเหมือนเดิม ก็ต้องไปหาวิธีฝึกซ้อมดูของแต่ละคนนะครับ ว่าจริงๆแล้วตัวคุณเองเนี่ยใช้เหล็ก 7 แล้วลูกวิ่งไปได้เท่าไหร่ ถ้าใช้เป็นสัดส่วนก็ได้นะครับ สมมุติอย่างเมื่อสักครู่ผมใช้ loft 59 เนี่ยจะค่อนข้างเป็น 1 ต่อ 1 ก็คือลูกตกที่ 39 แล้วก็วิ่งไปอีก 39 นะครับ แต่ว่าใช้ loft 55 เนี่ยอาจจะเป็นประมาณ 1 ต่อ 2 หรือ 1 ต่อ 3 ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นความรู้สึกที่จำไว้ว่าพอ loft น้อยลงเนี่ยลูกก็จะ release หรือว่าวิ่งได้ไกลกว่า ลองฝึกซ้อมได้ถึงเหล็ก 4 สมมติผมใช้เหล็ก 4 ลูกนี้ก็จะไปไกลกว่าเดิมนะครับ ลองดู เคลื่อนที่ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ ลูกอาจจะไปชนนิดนึงก็ต้องหาวิธีฝึกซ้อมแล้วก็ควบคุมน้ำหนักของตัวเองนะครับว่าระยะของคุณในการใช้เวจจนถึงเหล็กยาวขึ้นเนี่ยเป็นขนาดเท่าไหร่ เพราะว่าในแง่ของหลายๆคนชอบใช้การพิชเพราะว่ามันดูเท่กว่า มันดูมีการเคลื่อนที่มันดูลูกลอยไปต้องการสปินบ้างแหละแต่ว่าผมจะบอกว่าอะไรที่ทำได้ง่ายเนี่ยอะไรที่เราเคลื่อนไหวน้อยเนี่ยมันทำให้เราควบคุมได้ง่ายกว่า เพราะอย่างที่ผมบอกในลูกของการ Chip เนี่ยนะครับมันเคลื่อนที่น้อยมาก อะไรที่เราเคลื่อนที่น้อยเนี่ยมันคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นลองเอาลูก Chip ลูกนี้ไปฝึกซ้อมกันดูครับ
Build up the volume.